สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่ Angkhang กันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอีคิวซัง
สวัสดีครับ
นี่อีคิวซังบอกว่านี่แค่เริ่มต้นประตูทางเข้าสถานีเกษตรหลวง Angkhang เราก็จะได้พบเจอกับต้นอะไรเอ่ย
ต้นซากุระครับ
ต้นซากุระนั่นเองนะครับ ซึ่งซากุระตอนนี้เริ่มบานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่อย่างต้นแรกที่เราเห็นตอนนี้คือนี่ฮะเกือบบานทั้งต้นแล้วนะคำถามที่ถามมาว่ามันจะบานยาวจนถึงเมื่อไหร่อ่าถ้าฝนไม่มารบกวนเรานะครับ เขาก็จะอยู่ได้จนถึงต้นเดือนกุมภาเลยนะอย่าไปจับ
นี่พ่อ
อย่าไปจับ
อันนี้มันร่วงแล้วเนี่ย
ใช่ มันเป็นดอกที่ไหนเขาเก็บมาจากฝั่งนู้นมั้งนี่ฮะตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณทางเข้าสถานีเกษตรหลวง Angkhang นะครับนะนี่คือสร้างมาทางนี้หรอกนี่จุดนี้นะครับ คือจุดทางเข้าเนาะวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่อ่าอีคิวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในก่อนไหมหรือว่าเราจะไปอ่าข้างในสถานีเลยงั้นเราวนพาท่านผู้ชมชมตั้งแต่สวนที่อยู่จุดนี้เลยกันนะครับว่าเริ่มบานเยอะหรือยังเนาะแล้วก็วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมดูด้วยว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยว Angkhang เยอะหรือเปล่าเนาะไปเพื่อเป็นการเสียเวลาไปกันครับ
ไปครับ
อ่ะจุดแรกที่เราพาท่านผู้ชมมาชมก็คือสวนเจ้านายนะครับซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังนะฮะตรงด่านตรวจจุดจำหน่ายบัตรนั่นเองนะครับนี่ตอนนี้เริ่มที่จะบานเยอะขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมดูส่วนนี้ก็สามารถเดินเที่ยวชมได้นะครับนี่จะมีต้นซากุระแทรกๆอยู่ตามมุมนะครับตามสวนแบบนี้เลยนะครับครับ
พ่อ มารู้นี่เขาขุดรถไมโครนี่เขาจี
อ๋อ
ทำเออ
โอ้นี่ต้นนี้สวยมากโอ้เขาขุดนี่วันนั้นต้นนี้ยังไม่บานตอนนี้บานละ
นี่ไมโคร
อ่ะโซนนี้ก็ยังเหลือหลายต้นนะครับที่ยังไม่บานเนาะ
พ่อ
ครับอันนี้เขาจะทำอ่างเก็บน้ำใหม่ลูก
นี่
ใช่อ่างเก็บน้ำ
อ่ะอยากไปดูถ้าอยากไปดูเนี่ยไมโครนี่
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูพาท่านผู้ชมดูซากุระก่อนนี่โซนนี้
อ่า
เริ่มละเริ่มที่จะบานเยอะขึ้นละสามารถมาเดินชมเดินวนได้นะครับโซนนี้เดินทะลุจากจุดตรวจนะครับ
สวนเจ้านาย
ตรงบัตร ใช่ครับสวนเจ้านายนี่จะมีต้นซากุระปลูกอยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะครับโซนนี้มีไม่เยอะนะอ่ะเราไปโซนด้านในสถานีกันต่อเลยแล้วกันนะครับอ่าใกล้จะวันปีใหม่แล้วนะครับวันนี้วันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะดูบรรยากาศวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหนาตาเลยทีเดียวนะครับดูต้นซากุระของเราก็มุมนี้ก็เริ่มแทงช่อดอกมาเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ มา โซนนี้จะเป็นจุดที่สองครับที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเก็บบรรยากาศเนาะ ของดอกนางปีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ดอกซากุระญี่ปุ่นสวยๆได้นะครับ นะช่วงนี้นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เต็มเลยท่านผู้ชม เนาะ อยากได้แบบไหนก็แวะชมแวะซื้อได้เลยนะครับ ร้านกาแฟกาแฟพร้อมนะฮะ โอ้สวนวันนี้คนเยอะเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เออมองไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวดูต้นนี้ต้นนี้ โอ้โซนนี้บานเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า จะถ่ายติด ดอกไม้หน่อยเนาะ <laughs> เอาไม่ใช่ถ่ายติดดอกไม้ถ่ายติดเอ่อ รถที่จอดอยู่ข้างทางหน่อยนะ แต่ยืนถ่ายใกล้ๆได้ครับท่านผู้ชม โอ้โน่นไฮไลท์อยู่โน่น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 เดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับนี่แล้วตอนนี้เราก็ขับมาจนถึงนี่ทางเข้าสวนบอนไซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่รถกำลังจะถอยนี่ต้นที่เราเห็นอยู่ข้างทางนี่คือต้นอะไรคิวซัง
หืม
นี่ต้นขาวๆนี่รู้จักไหมต้นอะไรครับ ปีนี้ขนาดดอก อ่าลูกพลัมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ย
ลูกทำ
ใช่อิคิวซังเนี่ยลูกพลัมขาวๆเนี่ยท่านผู้ชมข้างในที่เห็นเป็นต้นขาวๆชมพูชมพูนะฮะใช่หมดเลยนะครับ นี่ส่วนโซนทางด้านนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นมุมจอดถ่ายภาพเหมือนกันแต่ว่า เขายังบานไม่เต็มที่นะครับเริ่มเป็นสีชมพูแล้วอิคิวซังดูสิ
เอาโห
ตอนนี้เริ่มเป็นสีชมพูแล้วเนาะ
หัว
คาดว่ามุมนี้ จะบานเต็มที่ก็อีกประมาณเจ็ดวันนะท่านผู้ชม เจ็ดถึงสิบ วันนะโซนนี้จะเป็นสีชมพู บานสะพรั่งแน่นอนเลย นะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบ ต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ นะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปตรงสวนแปดสิบเลยไหมคิวซัง
ครับ
เนาะเพื่อเป็นการเสียเวลางั้นเราไปจุดนั้นกันเลยครับ นะตอนนี้เราก็ถึงบริเวณสวนแปดสิบแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ดอกไม้ก็เริ่มสวยแล้วนะครับนะ นักท่องเที่ยววันนี้เยอะมาก นี่ดอกไม้ก็เริ่ม สวยขึ้นทุกวันแล้วนะครับนี่สีสัน สดใส ซาบซ่าอ่ะเราขึ้นไปชมซากุระที่อยู่ด้านบนกันสักหน่อยครับ นี่เริ่มบานสวยแล้วนะ อ่ะซากุระที่อยู่ตรงบริเวณสวนแปดสิบก็เริ่มบานกันแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็จะประมาณนี้ อ้าวต้นนี้ก็เริ่มบานแล้วนะครับเรามาเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมายังไม่บานนะ โอ้ไฮไลท์ของอีคิวซังอยู่ต้นข้างบนเนี่ย โอ้ วันนี้หนาตาขึ้นนะครับเริ่มเป็นสีชมพู โอ้เยอะเลย อ่ะขออนุญาต จอดรถก่อนนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชม อี คิว บอกว่าเราไม่รอแสงแดดแล้วเนาะ เสียเวลา อี คิว ซังบอกว่าพาเดินชมเลยนะครับนี่ตอนนี้โซนบริเวณสวนแปดสิบนะครับโซนนี้ก็ เราเอาเป็นโซนๆดีกว่าเนาะโซนนี้ก็น่าจะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับที่บานเนาะน่าจะบานเต็มที่ก็ช่วงนู่นเลยครับวันที่สิบ กว่าแน่นอนครับช่วงวันที่ สิบมกราหรืออาจจะเร็วกว่านั้นช่วงวันที่ห้ามกราก็เป็นได้นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมดู ดูมุมไหนก็เริ่มเป็นสีชมพูแล้วใช่ไหมคิวซังโดยเฉพาะต้นนี้นี่เดี๋ยวถ้าต้นนี้บานจะบานแบบ full option เลยนะครับเนี่ย นี่ต้นนี้ก็บาน โอ้อันนี้ก็เริ่มบานละนี่ สวน ซากุระของเรานั่นเองนะครับนี่ฮะบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับดู นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการที่นี่ก็เก็บบรรยากาศเก็บภาพไปวันนี้ก็ ถือว่าไม่มีอะไรนะคิวซัง ไม่มีดอกไม้เต็มที่แต่ว่า สวยแน่นอนใช่ไหม มาแล้วไม่ผิดหวังอะไรครับ อ๋อต้นนี้ใช่คิวบอกว่าต้นนี้ครับมันเป็นยังไงลูก
สวย
สวยใช่ไหมแต่สูงไปหน่อยนะ ต้นเตี้ยๆก็จะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคิวซังไปเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมตรงบริเวณ อ่าแปลง กระหล่ำแฟนซีกันสักหน่อยอ่ะเดินตรงไปครับ ไป ไปครับไปครับ นี่ กะหล่ำแฟนซีของเราก็เริ่มสวยขึ้นทุกวันแล้วนะครับนี่เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีขาวสีม่วงแล้ว
อืม
นี่เป็นไงคิว
อันนี้สีขาวสีม่วง
สีม่วงอยู่ไหนครับ โน่นสีม่วงอยู่โน่นใช่ไหมโอ้โห
หอมนี่หอมมาก
กลิ่นกะหล่ำ <laughs> กลิ่นกะหล่ำ โน่อาคิวซังเดินไปฝั่งโน้นหน่อยครับไปดู ใกล้ๆหน่อยสินี่ เดี๋ยวรออีกไม่นานครับอีกไม่นาน ใครที่มาเที่ยวหลังปีใหม่ทางนี้สิเดินไปตามทางสิแม่เธอนี่ชอบลัดจริงๆ นี่ฮะก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ดูฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอฝั่งนี้
คนเยอะคนเยอะ
ซากุระบานเต็มแถบถ่ายรูปโคตรสวยเลยครับ ไปพี่ซังเราพาท่านผู้ชมไป ชมจุดอื่นกันต่อไหมตรงบริเวณ สวนซากุระที่อยู่ด้านล่างกันต่อเนาะตรงแปลงกุหลาบอังกฤษนั่นเอง ไปพี่คิวซังเดินตามมาครับมาฝั่งนี้ โอ้นั่นรถอีคิวซังใช่ไหมน่ะ
นะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
รู้รู้รู้เลขมัน
ไม่ใช่เหรอ
รู้เลข
<laughs> ไปไหนครับอ่ะถ่ายคลิปครับหนุ่มวาม
ไทยคลิปครับ
<laughs> นี่มุมนี้มุมโปรดนะครับใครที่มาเที่ยว Angkhang ไม่ได้มุมนี้แล้วก็โอ้โหพลาดอย่างแรงนะฮะตอนนี้กำลังบานสวยเต็มที่เลยนะครับนะโอเคเราไปสวนซากุระที่อยู่ตรง แปลงกุหลาบกันต่อเลยแล้วกันเนาะไปกันครับ อ่าโอเคเราก็มาอยู่ตรงบริเวณสวนกุหลาบอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ เราอยากจะพาท่านผู้ชมมาชมโซนนี้ยังบานไม่เยอะนะน่าจะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ
พ่อ
เป็นไงครับ
เราลงไปที่ตรงนั้นไหม
โอ้ตรงไหนเอ่ย ทางเดินตามตรงที่พี่เขาเดินไปนั่นใช่ไหมครับ อีคิวอยากไปเหรอไปงั้นก็ไปกันครับเดิน พาไปชมใกล้ๆอ่ะโซนนี้สามารถเดินไปตามทางที่เจ้าหน้าที่เขาทำไว้ได้นะฮะ นี่ อ่ะหรือว่าเดินไปตามถนนคิว
ทางนี้
ฮะ
ทางนี้
อ่ะไป เดิน เดินได้ไหม
เสียงอะไร
เดินได้ไหมอ่ะค่อยๆเดินไป นี่เราก็จะมาเจอโซนซากุระที่อยู่ฝั่งนี้ นี่ อ่ะเดินไป ข้ามไป
เดินไปตรงไหนกันคะเนี่ย
เดี๋ยวจะเดินใต้ต้นซากุระเนี่ยครับ อ่ะค่อยๆเดินลูกอย่าจับอย่าจับอย่าจับ อย่าจับ
โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นนะ
หายอะ
เดี๋ยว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 นะนี่ฮะนี่ทางเดินที่จะเดินเข้าสวนมุมนี้ได้นะท่านผู้ชม
นี่คืออะไร
บ่อบำบัดน้ำเสีย
นี่นี่คืออะไรเครื่องอะไร
ปั๊มน้ำลูก
อ๋อ
<laughs>
แล้วเนี่ยลงไปไหนเนี่ย
ลงไปสวนข้างล่างไงไปเราขึ้นข้างบนกันดีกว่า ไปท่านผู้ชมเราออกจากจุดนี้ไป บริเวณถนนฝั่งขาออกดีกว่านี่ ดอก เต็มต้นฟูๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมต้นไหนจะฟูสุดก็จะมี นักท่องเที่ยวมา อยู่ ล้อมรอบแบบนี้เลยนะครับนี่ฟูเต็มที่เลย สวยไหมครับนี่ค่ะถูกใจไหมครับเนี่ยดูแต่ละคน ชอบกับบรรยากาศแบบนี้แน่นอนครับดู ตอนนี้ก็เริ่มบานสวยแล้วนะครับ อ่ะลงมาฝั่งนี้ นู่นฝั่งนู้นก็สวยแล้วดูท่านผู้ชม อ่ะเรากำลังขับรถวนออกไปด้านหน้านะครับ ทางเข้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจุดนี้จะเป็นจุดไฮไลท์หลักเลยนะครับที่ ฝั่งขาออกเวลา เลี้ยวออกเนี่ยถ้าเราไปทางขวาก็ได้จะเจอซากุระอยู่ข้างทางอยู่นะ เริ่มบานแล้วเหมือนกันนะครับหรือว่าจะมามุมนี้นี่ เริ่มบานเริ่มบานนะอิคิวซังเดี๋ยวเรา ยืนถ่ายรูปสวยๆตรงนี้หน่อยดีไหม
ฮะ
ถ่ายรูปมุมนี้สวยๆหน่อยสักรูปนะเนาะ อ่ะขออนุญาตจอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ไปครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศโอ้สีสดมาก อ่า
เนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะ
ดูฮะดู ว้าว เริ่มบานสวยแล้วนะครับ มีบางคนบอกว่า มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นบานเลย เพจโกหก โกหกไหมคิวซัง
ไม่ครับ
ใช่ไหม อันนี้คือภาพสดๆจริงๆที่เราเก็บภาพเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับ บอกว่า มันเนี่ยมันบานแล้วนะ แต่ว่าแค่บานไม่เต็มที่ บานยังไม่เต็มพิกัดเท่านั้นเองเนาะ เลยทำให้ คนที่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะไม่สวยแน่นอนนะครับ ดังนั้นบอกว่าเพจโกหกโวยน้อยใจเลยนะ <laughs> ใช่ไหมอิคิวซัง เราไม่ได้โกหกท่านผู้ชมนะครับ นี่อ่ะขออนุญาตเก็บภาพมุมนี้เดี๋ยวเราไปชมตรงแปลงบ๊วยกันสักหน่อยนะครับ ไปชมบรรยากาศกันต่อเลยครับท่านผู้ชม นะตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณแปลงบ๊วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อยากจะบอกว่า ดอกเขาร่วงไปเยอะมากแล้วนะครับ เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะ นิดหน่อยเอง จากที่เคยบานสีขาวๆ ตอนนี้กลายเป็นสีเขียวแทนแล้วนะครับ เออใครที่มาเที่ยวช่วงปีใหม่บอกว่ามีโอกาสได้เจอไหม มีโอกาสได้เจอครับ นี่ได้เจอประมาณนี้นะ แต่ว่าไม่ฟูไม่ขาวเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ เหลืออยู่นิดเดียวนะฮะ ชมอันนี้แทนแล้วกัน นี่ ดอก ซากุระญี่ปุ่นแทนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้บานสวยสะพรั่ง ว้าว อย่างงาม อย่างงาม ดู โอ้โห มุมไหนก็สวย โอ้ยอยากถ่ายมุมนี้มากเลยอิคิวซัง ภาพมุมนี้จะเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ได้เลยนะเนี่ยอิคิวซังเอ้ย นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอิคิวซังพ่อขอถ่ายมุมนี้หน่อยละกันนะครับ ขออนุญาตถอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูต้นนี้สิอิคิวซังอยู่ใกล้ๆอิคิวซัง เยี่ยวฮู นี่ท่านผู้ชม <laughs> นี่สองคนพ่อลูกเอาหน้าไปใกล้ๆหน่อยหน้าไปใกล้ๆหน่อย <laughs> นี่ ฟูเต็มต้นแล้วท่านผู้ชมดู โอ้โห ดู ต้นเตี้ยๆใกล้ๆแบบนี้ดูดูดอกกำลัง
อืม
พัดปลิวสวยเลยสวยงาม ลมโกรกเย็นๆอากาศ ประมาณนี้ก็โอ้สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับ บรรยากาศน่าเที่ยวมากๆเลย ใครมีเวลาแนะนำมาเที่ยวดอย Angkhang นะครับ ช่วงนี้ได้เจอดอกซากุระสวยๆแบบนี้แน่นอนใช่ไหมคิวซัง สวยไหมครับคิวซัง
สวย
สวยมากไหม มากไหม
มาก
โอเคมาก วันนี้รู้สึกว่า ไกด์ของเราจะเหนื่อยๆนะครับ บ่นหิวข้าวอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไปไปชมจุดอื่นกันต่อครับ ไหนไหนสวยลูก ต้นนี้ก็สวย ต้นไหนก็สวย มุมไหนก็สวยใช่ไหมคิวซัง
ครับ
โอ้ท่านคิวซังบอกว่ามุมไหนก็สวยครับดูฮะบานสะพรั่ง
งูน้ำก็สวยครับ
โอ้มุมนี้ก็สวย โอ้ย ดูท่านผู้ชม ตอนนี้บ่ายโมงกว่านิดๆนะครับ เวลานะ ถ้ามีแสงพระอาทิตย์ส่องเนี่ยมันจะ ได้ ฟีลลิ่งได้บรรยากาศแสงกำลังดีแล้ววันนี้ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เดี๋ยวเมฆเดี๋ยวแดดเนาะสลับกันไปสลับกันมา เลยทำให้การถ่ายภาพหรือว่าถ่ายคลิปยากมาก
นั่นไงครับเนี่ยสวยมาก
โอ้สวยมากเลยนี่ต้นข้างทาง อันนี้สายพันธุ์ไต้หวันโลกนี่
นี่
ไหนไหนไหนอ๋อนี่สายพันธุ์จากญี่ปุ่นแท้ๆเลยอันเนี้ย สวัสดีครับ <laughs> นี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ๆอยู่ด้านใน บรรยากาศดี บาน เดี๋ยวฮะเดี๋ยวจะมีบรรยากาศถ่ายถนนโค้งๆตัดกับดอกซากุระ ที่อยากจะบอกว่ามัน feel แบบฟินมากๆเลยนะครับเนี่ยใครได้มาเที่ยวช่วงนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับอ่ะเราไปชมบรรยากาศตรงนู่นสวนกลางแจ้งกันสักหน่อยนะคิวซังเนาะไปกันครับ อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ตรงฝั่ง ทางออกกันไปที่เรียบร้อยเนาะคิวซังพี่คิวซังบ่นบ่ อยากกินไอติมใช่ไหม ใช่ไหมไปเดี๋ยวเราจัดไอติมกันสักชุดดีกว่าตอบแทนไกด์ตัวน้อยของเราในการออกมาเก็บบรรยากาศไปคิวซังนี่ฮะตอนนี้เราก็
กินไอติม
อ๋อกำนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศตรงจุดนี้ประมาณนี้เลยนี่ นี่คิวซังบอก มุมไหนสวยสุด มุมไหนสวยสุด
กินไอติมมะ
ฮะ
ไอติม
ไอติม รถมารถมารถมาได้ได้ คิวบอกว่าเร็วๆดี กินไอติมดีกว่า <laughs> ฮะ
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยใช่ไหม ใช่
เหนื่อย
เดี๋ยวจัดให้อีคิวหนึ่งชุดนะครับ นี่ บรรยากาศมุมนี้โอ้ เริ่มบานสะพรั่งแล้วนะท่านผู้ชมดอกไม้กลางสวนก็สวย ดอกไม้ข้างทางก็สวย โอ้ มุมไหนก็สวยไปหมดเลยนะคิวซังเนาะ น่ามาเก็บภาพเก็บบรรยากาศมากๆเลยนะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชม ต้นที่แบบ ใกล้ๆใกล้ๆนี่เดินมาครับเดินมาโน่นมุมโน้นที่เขายืนถ่ายรูปกันน่ะ อย่างใกล้แล้วนะนี่มาตอนนี้ดีกว่าไอ้คิวซัง นี่ เป็นไงอ่ะนั่งเลย บอกว่าเมื่อยขามากเลย สุดยอดนี่ฮะมุมที่สามารถมาถ่ายแบบใกล้ๆได้นะครับก็คือมุมนี้นั่นเองเนาะ นี่ใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แล้วนะฮะ ก็เที่ยวชมอย่างมีความสุขถ่ายเก็บภาพบรรยากาศดอกซากุระสวยๆแบบนี้กลับบ้าน ฟินน่าดูเหนื่อยไหมครับพี่คิซิว เหนื่อยมากไหม
ไปกินไอติม
ฮะ รู้สึกว่ามีคนบ่นอยากกินไอติมหนึ่งหนึ่งอัตราสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องมา เอฟ ซี อี คิว นะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ มีแต่ เอฟ ซี อี คิว สั่งเต็มเลย วันนี้ได้ช็อกโกแลตจาก เอฟ ซี ด้วยใช่ไหมครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับช็อกโกแลตที่มาฝาก อี คิว สั่งจากแดนไกลเลยนะครับ แล้วก็มา อ่าเที่ยวดอยอ่างขางด้วย แล้วก็ของฝากส่งให้ อี คิว ด้วย ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากครับถ้าคนที่เอามาให้หน่อยลูกขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยใช่ไหมครับ นี่ โอเคสำหรับวันนี้เราก็เก็บบรรยากาศมาให้ผู้ชม ให้ชมกันประมาณนี้เนาะ หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะรีบทำคลิปแล้วก็อัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างด่วนๆเลยนะฮะ นี่เราก็จะมาแล้วก็เจอบรรยากาศดอกซากุระสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่ สุดยอด ใครมีโอกาสมาเที่ยวดอยอ่างขาง
นี่
ช่วงนี้รับรองว่าได้ฟินกับบรรยากาศดอกซากุระสวยๆแบบนี้กลับบ้านแน่นอน นี่ประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมอะไรนะครับพี่คิวซัง
ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์จังไม่หมิ่นดีใจสังเลยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศดอยอ่างขางให้ท่านผู้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ไปครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย คิวซังบอกว่าเหนื่อยมากเลยครับ ขาลากแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ